สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะ คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนะคะ ปี 2568 นะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากจะเรียน คอร์สออนไลน์ไพ่ทาโร่นะคะ ก็แอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเคค่ะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานานนะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ ความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว Door to Values นะคะ หมายเลข 3 11 หมายเลข 40 Six Chakra Archangel Metatron ไม่บอกเลยว่า <laughs> ดูเรื่องความรักนะ แต่ว่าโอกาสเรื่องของการเงินของคุณค่อนข้างชัดเจนมากใต้สำหรับเป็นไพ่ The Sun ว้าว ไพ่บอกช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเซนส์นะคะ มีความคิด มีไอเดียดีๆนะคะ ในเรื่องของการเงิน มันจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ มันจะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณหวังนะคะ ความสุขรอคุณอยู่ แสงสว่างรอคุณอยู่ เป็นไปได้ว่าความรักอาจจะมาพร้อมกับเงินนะคะ เป็นไปได้ว่ามันจะมาพร้อมกันในช่วงนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ครอบครัวมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีเงินฐานะมั่นคงเป็นลักษณะประมาณนั้น แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ย ถ้าก่อนหน้านั้นอะพลังงานของคุณเศร้านะคะ หรือมืดมน หรือมีเรื่องอะไรทำให้คุณทุกข์หรือท้อใจอะไรเงี้ย เมย์รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปนะคะ มันจะดีขึ้นนะ มันจะดีขึ้นมากๆนะคะ ความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ในช่วงตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังนี้เป็นต้นไปเลยนะ ชาวราศีธาตุลม หมายเลข 15 A message in a bottle บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อมาจากใครสักคนหนึ่งภายใน 1 อาทิตย์ภายใน 2 อาทิตย์นะคะ ไม่เกิน 15 วันนะ เท่าที่ดู ก็มีโอกาสอาจจะเป็นในเรื่องของติดต่อในเรื่องของการงาน ถ้าคุณสมัครงานนะคะ ติดต่อมาในเรื่องของ เอกสารต่างๆผ่าน ถ้ามีเรื่องของการวีซ่าทำวีซ่าเดินทางก็มีโอกาสที่จะผ่านนะคะ อาจจะรอใครสักคนหนึ่งที่คุณอาจจะรอเขามาก็ได้ ถ้าคุณอาจจะรอเขาแบบติดต่อมาก็มีโอกาสที่จะเป็นคนคนนั้น น่าจะเป็นคนที่คุณพยายาม move on น่าจะเป็นคนที่คุณพยายามที่จะหันหลังให้กับความรักไปแล้ว นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 17 The Fate นะคะ มันเหมือน โชคชะตานะคะนำมาให้คุณกับเขาต้อง มาให้เจอกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรักในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะ เมย์จะเน้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ เรื่องวีซ่าเรื่องของการเดินทาง ความรักที่มันจะเข้ามาพร้อมกัน ช่วงเวลานี้เมย์อยากที่จะให้คุณปรับพลังงานให้ตัวเองพร้อมรับสิ่งดีๆให้เต็มที่ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ เตรียมพร้อมให้เต็มที่เอาเลยนะคะ เต็มที่เลยนะ พร้อมให้เต็มที่รับสิ่งใหม่ๆ รับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ โอเคค่ะ มาต่อไปถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ เป็นพลังงานของคุณ ต่อไปเราจะมาดูว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เมย์ขอเรียงก่อนนะ ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ชาวราศีธาตุลมชีวิตเป็นอย่างไร ความรักความคิดความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตดูความรักนะ แล้วก็ขออนุญาตดูชีวิตพลังงานของชาวราศีธาตุลม เมื่อกี้มันมีไพ่เมสับได้แล้วมันเป็นใบนี้ขึ้นมาไม่เห็นนะ แล้วก็มันก็เป็นไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าภายใน2อาทิตย์นี้ถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารรอข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับสิ่งนั้นที่คุณรอคอยนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ ตอนนี้พลังงานชาวราศีธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างคะ2ไม้เท้านะคะเป็นช่วงของการรอนะคะ ถ้ารอการเดินทางมีโอกาสจะได้เดินทางอะไรที่คิดอะไรที่วางแผนไว้นะคะ มันสำเร็จมามากกว่า 50% แล้วนะคะ น่าจะไม่เกินมีนาคมนี้ที่ดวงคุณชีวิตคุณมันจะดีขึ้น สิ่งต่างๆนะคะ มันจะคลี่คลายปัญหามันจะเบาบางลงนะคะ ประมาณไม่เกินมีนา ว้าว ไพ่10เหรียญเงินน่ะ นี่นะคะ ไพ่ Dot to Values กับไพ่10เหรียญคือเงินน่ะ เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ถ้าคุณรอเงินตกเบิกนะคะ เงินที่เป็นเงินที่คุณลงทุน เงินจากมรดก เงินจากครอบครัวอะไรเงี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้นะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างดวงดีมากๆเรื่องของการเงิน สิ่งที่คุณกำลังจะคิด สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างให้กับชีวิตตัวเอง ค่อนข้างดีมากๆนะ มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น Queen of Wands นะคะ ตอนนี้แม้ว่าพลังงานของคุณไม่ได้โฟกัสที่ปัญหา ไม่ได้โฟกัสที่ความรัก ไม่ได้โฟกัสกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น พลังงานคุณค่อนข้างดีนะคะ ความคิด ความอ่าน mindset คุณอาจจะเปลี่ยน การใช้ชีวิตคุณจะเปลี่ยน มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะมีกำลังใจมากขึ้นในการใช้ชีวิต บางคนคุณอาจจะได้รับเงินก้อนหนึ่งมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นทางแบบอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะคะ แล้วบางคนถ้าคุณรอขายที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะขายได้ ขายบ้าน ขายที่ดิน ขายทรัพย์สิน ก็มีโอกาสจะได้จากสิ่งนั้นนะคะ ขยายไพ่ Two of Wands ค่ะ 10 ดาบ มันเหมือนคุณน่าจะมีการจบบางสิ่งบางอย่างไป ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะ คุณได้เลิกได้จบกับเขาไปแล้วนะคะ อยู่กันคนละที่อยู่ไกลกัน อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างเมืองนะคะ หรือว่าต่างประเทศไปเลย ความรักปัญหาครอบครัวกำลังจะได้รับการคลี่คลายนะ ในตัวของคุณเองพลังงานคุณดีมากเลยนะ ชาวราศีธาตุลมขยายไพ่10เหรียญค่ะ Eight of Cups ขยายไพ่ The Wheel เป็นไพ่ Four of Cups เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอยู่กับตัวเอง reflect สิ่งต่างๆนะคะ ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นความผิดพลาด ทบทวนเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อหาสิ่งใหม่ที่มันดีกว่า หาสิ่งที่มันมั่นคงกว่า หาสิ่งที่ใช่กว่า เหมือนคุณพร้อมที่จะทิ้งสิ่งที่มันไม่ใช่ให้กับตัวเองนะคะ ไปหาสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่มันมั่นคงกว่า สิ่งที่มันมีประโยชน์มากกว่าในทุกๆวันนี้ ถ้าคุณเองวางคิดหรือวางแผนในเรื่องของ ธุรกิจการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ให้ช่วงนี้ให้พยายามลงมือทำเลยนะ ไม่ต้องรอเพราะว่าจังหวะกำลังมา สิ่งดีๆกำลังจะมา ถ้าคุณรอการติดต่อมาจากใครสักคนหนึ่ง ในเรื่องของความรัก คุณรอความชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องของความรัก เมย์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับความชัดเจนนั้นนะคะ มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะขยับ น่าจะไม่เกินมีนาคมปีนี้นะคะ เท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Artist นะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบจินตนาการดีนะคะ ใช้จินตนาการตัวเองได้ดี สร้างสรรค์ได้ดีนะคะ พลังงานบวกความคิดสร้างสรรค์จะทำให้ชีวิตคุณ ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ โอเค ต่อไป เราจะมาดูว่าคนที่มีคู่กรณี เขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีแฟนเนี่ย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ หรือคนที่แบบความสัมพันธ์มีปัญหาณตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ The Chariot คิดอยากจะเดินทางมาหานะคะ คิดอยากจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เมย์รู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะที่จะ take action เข้าหาคุณนะคะ Queen of Wands เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู มันขึ้นว่าเขาเองมี passion กับคุณนะ มี passion กับคุณมากๆ มันไม่ใช่ passion ที่เหมือนเด็กเล่น มันไม่ใช่ passion ที่แบบ แค่อยากที่จะครอบครอง แต่มันเป็น passion มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มันอยากที่จะให้อะไรมันชัดเจนกว่านี้หรือดีกว่านี้นะคะ King of Cups ก็อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะ ขึ้นมามีนกรกฎพิจิกเนาะ เขารักคุณทั้งรักทั้งมี passion ในตัวคุณ The High Priestess แต่คนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเมย์ว่าเขาน่าจะไม่ได้แสดงออกความรู้สึกที่เขามีให้คุณ ถึงแม้ปัจจุบันเมย์มองว่าเขาเองก็ไม่ได้แสดงเหมือนกัน ไม่ได้แสดงออกว่ารู้สึกยังไง ไม่ได้แสดงออกว่าคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเขาพร้อมหรือกำลังเตรียมตัวที่จะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ในการเข้าหาคุณ Nine of Wands นะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่หนึ่ง เคยเจ็บมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหนื่อยมามากๆ ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันมาทะเลาะกันมาตลอดเรื่องเดิมปัญหาเดิมเมย์มองว่าตอนนี้เขาก็อาจจะยังรู้สึก บอบช้ำในเรื่องราวนั้นในปัญหานั้นที่คุณกับเขาอะค่ะมีปัญหากันในอดีตที่ผ่านมา แต่เมย์มองว่าเขาอะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าทำไมเขาเงียบทำไมเขารักคุณแล้วเขาเงียบทำไมเขาไม่ทำอะไรเลย เขาเงียบเพราะว่ากำลังรักษาบาดแผลของตัวเองอยู่นะคะ เขาเงียบเพื่อที่จะเตรียมแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเข้าหาคุณได้อย่างเต็มที่ บางคนเขามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ต้องห่างกันในเรื่องของงานอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ ขยายไพ่ The Chariot ค่ะ The Strength แปลว่าเขาพร้อมสู้นะคะ ครั้งนี้เขาพร้อมที่จะสู้ กับการที่จะมีคุณในชีวิตเขา ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรักไม่กล้าที่จะเปิดใจ หลังจากนี้เขาจะกล้ามากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเปิดใจมากยิ่งขึ้นให้กับคุณนะ เปิดใจให้กับคุณนะ ไม่ได้ให้คนอื่นนะคะ ให้กับคุณเลยเนาะ ขยายไพ่ Queen of Wands ค่ะ 7 เหรียญเขารอคอย คุณกับเขาน่าจะมีการศึกษาดูใจกันมาแล้วสักพักหนึ่งไม่ใช่เพิ่งคบ ไม่ใช่เพิ่งเจอแน่นอน แล้วเขาก็รู้สึกว่า เหมือนคนไปตกตะกอนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ที่ได้ศึกษากับคุณนะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเปิดใจให้ความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขยายไพ่ King of Cups นะคะ Five of Cups เขามีเรื่องอดีตนะที่เขายังจำเป็นจะต้องเคลียร์จำเป็นจะต้องแก้ไข มันเป็นความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกเสียใจเสียดาย หรือเป็นความรู้สึกผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีต อาจจะเป็นกับตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตของเขาก็ได้ ที่เขาจำเป็นที่จะต้องก้าวข้ามตรงนั้นให้ได้นะคะ ในการที่จะเปิดรับคุณเข้ามาในชีวิตเขา High Priestess ค่ะ ขยายเป็น Two of Wands เขา plan อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ โดยที่เขาไม่ได้บอกคุณ แต่คุณจะรู้ว่าสิ่งที่เขา plan ก็ต่อเมื่อคุณกับเขาเจอกัน หรือว่าเขาตัดสินใจจะ take action แล้ว ตอนนี้เขานิ่งเขาเงียบเพื่อ plan วางแผนนะคะ ในการเข้าหาคุณวางแผนชีวิต เขามีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ หรือโยกย้ายมาอยู่กับคุณเลยนะ ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกัน ไพ่ Page of Wands ที่ผ่านมาเมย์มองว่าคนคนนี้สิ่งที่เขาให้คุณน่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ถึงแม้จะเป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ว่าจะเอายังไงต่อจะแต่งงานไหมจะอยู่ด้วยกันไหมนะคะ หรือถ้าเป็นคนคุยเมย์มองว่าเขาเองก็ให้คุณเป็นคนคุยมาสักพักหนึ่งแล้ว โดยที่อาจจะยังไม่พร้อมหรือยังไม่ให้สถานะความชัดเจน แต่ไม่ว่าหลังจากนี้นะคะ ให้คุณรอได้เลย ถ้าคุณรอตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างรอให้เขาชัดเจนรอให้เขา take action เมย์ว่า ก็มีโอกาสที่เขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ให้มันจริงจังมากขึ้นนะคะ เตรียมตัว <laughs> รับการเข้าหาแบบจู่โจมจากเขาได้เลยนะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Five of Swords นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน ปัญหาอาจจะคนอื่นก็ได้ ปัญหาจากคุณสองคนก็ได้ มีความไม่เข้าใจกัน คนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกว่ายอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์นะ น่าจะเป็นคนที่หันหลังให้กับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ say goodbye เอง หันหลังไปเองนะคะ แบบ ขอเลิกนะคะ ไม่อยากที่จะไปต่ออะไรเงี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่ายอมแพ้ ไม่อยากเปิดใจความรักท้อแท้ในเรื่องของความรัก แต่พอเวลาผ่านไป ช่วงเวลาที่ไม่ได้มีคุณอ่ะ ไม่รู้สึกว่า มันทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจความสัมพันธ์นี้มากขึ้นอ่ะ โอเค ไหนดูซิว่า ถ้าคนคนนี้เขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ถ้าบุคคลคนนี้บอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคะ You were the best thing in my life เขาบอกว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา You came closer than anyone ทุกๆคนที่เขาเคยเดท ทุกๆคนที่เขาเคยใช้ชีวิตมา คุณเข้าใกล้หัวใจเขาได้มากที่สุดนะคะ I wish I could share my good news with you เขาน่าจะมีเรื่องดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะแชร์ อยากจะแบ่งปันกับคุณนะ So many things remind me of you เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย คอยย้ำเตือนเขาเกี่ยวกับคุณอยู่เสมอ My life is not together as it seems นะคะ เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่ได้ดีเหมือนที่คุณเห็นอะไม่ได้ดีเหมือนที่คุณเข้าใจอะไรเงี้ย นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหรือเป็นปัญหาที่เขาเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับคุณก็ได้ I hide behind the material things เขาเอาสิ่งทางโลกนะคะ วัตถุเนี่ยมาปิดบังความรู้สึกจริงๆ หรือตัวตนจริงๆของเขา I remember every detail of that day ในวันนั้นในสิ่งที่เขาคุยกันกับคุณ ช่วงเวลาดีๆที่เรามีร่วมกันเขาอะคิดถึง หรือว่ายังจำสิ่งเหล่านั้นได้เสมอนะคะ I am afraid to contact you เขาบอกเขากลัว ไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมานะคะ กลัวที่จะติดต่อคุณ ไม่ว่าน่าจะกลัวด้วยแหละว่าคุณเองจะตอบรับยังไง จะเข้าหาเขายังไง จะตอบยังไงอะไรเงี้ย I hope that you can forgive me one day เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณเองอ่ะจะให้อภัยเขาได้ในวันใดวันหนึ่งนะ I want to feel that way again ไม่ว่าเขาอยากจะ กลับมารู้สึกถึงคุณอีกครั้ง เขาอยากที่จะมีคุณในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่ดีๆร่วมกันน่ะ เขาอยากที่จะกลับมามีตรงนั้นอีกนะคะ I wonder if you are happy without me เขาอยากจะรู้ว่า ตัวคุณเองอ่ะมีความสุขไหมนะคะในช่วงเวลาที่ไม่มีเขานะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ Honeymoon ว้าว Enjoy the bliss of holiday time together มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน เดินทางร่วมกันนะคะ ไปสวีทกันนะ Let go of control issue allow this situation to unfold naturally ไพ่ไม่ได้อยากให้คุณไปคาดหวังมันมากนะคะ ปล่อยให้มันไปเป็นไปตามธรรมชาติ Children your love life is being affected by children ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีปัญหานะคะ หรือมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องได้ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา หรืออาจจะเป็นลูกของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ Recognition someone from your past is returning to your life การกลับมาของคนรักเก่านะคะ ใครสักคนหนึ่งในอดีตนะกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง Finance นะคะ and career Financial issues are a factor in your love life right now บางคนการงานนะคะ แล้วก็การเงินเป็นปัญหานะในความสัมพันธ์ตอนนี้ ใต้สำรับเป็นไพ่ Passions allow your heart and soul to sing with joy หมายว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟ มันเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและ passion เขาน่าจะไม่สามารถจะไปหาความรู้สึกนี้จากคนอื่นได้นะคะ ก็เลยแบบพอช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขาคิดถึงคุณนะไหนดูซิ Love is all around you นะคะ There is love everywhere all the time. Simply acknowledge นะคะ this truth this as truth นะคะ อีกหนึ่งใบเป็นไพ่หมายเลข 48 Demonstrate love นะคะ Find out what is important to lose to those you love and act on it ไพ่อยากจะให้คุณแบบเข้าใจแล้วมุมมองในเรื่องความรักว่ามันไม่ได้มีแค่ความรักที่มาจากคนรักอย่างเดียว ความรักอยู่รอบๆตัวคุณเสมอนะคะ แล้วก็มองหาสิ่งที่สำคัญโฟกัสแต่เรื่องที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ดูแลหัวใจพยายามถนอมหัวใจกันแบบนั้นจะดีกว่าเนาะ คุณจะรักเขาไม่รักเขาจะให้โอกาสเขาไม่ให้โอกาสเขาไม่มองว่าอันเนี้ยแล้วแต่คุณเลยบางคนคุณมีเซนส์อยู่แล้วนะว่ายังไงคนคนนี้ก็ต้องกลับมา เดี๋ยวก็กลับมาแบบที่คุณมีเซนส์นั่นแหละค่ะ <laughs> แบบที่เซนส์คุณบอกนั่นแหละนะ โอเคนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนนะคะไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีไม่ใช่เมถุนสิอยู่ทำไมเมพูดเมถุนขึ้นมาชาวราศีธาตุลมนะคะ The Great Mother นะคะ Surrender to the mystery, fall into her arms ไพ่มันขึ้นประมาณว่าบางครั้งอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอะเพราะมันมีเหตุผลนะคะ ให้คุณเองพยายามที่จะปล่อยใจให้มันสบายไม่ต้องไปควบคุมอะไรมาก ปล่อยให้ชีวิตในบางส่วนของชีวิตอะค่ะมันเป็นปริศนาบ้างไม่ต้องรู้ทุกเรื่องไม่ต้องมีคำตอบไปทุกอย่างนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยตามโชคชะตาปล่อยสบายๆบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าช่วงนี้งานดีเงินดีโอกาสเรื่องธุรกิจดีไปโฟกัสตรงนั้นก่อน เดี๋ยวความรักเดี๋ยวมันจะมาเองนะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย